สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบนาฬิกากับดิฉัน แคท อาทิติยาเบญจปักกันสักครู่ค่ะ ประธานอาเซียนขอให้ไทยและกัมพูชา อดทนอดกลั้น แก้ปัญหาสถานการณ์ชายแดน ด้วยสันติวิธี นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ดาโตเซรี อันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน ได้โทรศัพท์หารือกับนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และนายฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยประธานอาเซียนได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยและกัมพูชาพร้อมขอให้ประเทศไทยและกัมพูชาใช้ความอดกลั้นและใช้มาตรการเพื่อลดความตึงเครียดและร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีในทุกมิติ หลังจากที่โอปอลสุชาตาช่วงศรี มิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าตำแหน่งมิสเวิลด์เป็นครั้งแรกให้กับประเทศไทย โดยโอปอลจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ และมีการจัดงานต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ โดยความร่วมมือของ เทโร เอนเตอร์เทนเมนต์ และบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัด พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่บนเวทีโลกและยกย่องพลังของผู้หญิงไทยที่เปี่ยมล้นไปด้วยหัวใจที่ไม่เคยหยุดเชื่อในตัวเอง ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมต้อนรับโอปอตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิชั้นสอง บริเวณทางออกประตูหนึ่งและประตูสิบขาเข้าประเทศ เพื่อร่วมเป็นพยานในปรากฏการณ์แห่งความภาคภูมิใจ และส่งเสียงต้อนรับโอปอสุชาตา ผู้พลิกหน้าประวัติศาสตร์วงการนางงามไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้หญิงไทยทั่วโลก วันนี้ประเทศไทยจะมีฝนตกมากขึ้น เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบน ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ ภาคตะวันออกอันดามัน และอ่าวไทย ทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดฝนตกหนักใน ยี่สิบ จังหวัด อาทิ กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง กระบี่ สตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ขณะที่คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ตัวทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสาม เมตร ขออภัยค่ะ มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด โดยทีมเวชยกรรมป้องกัน โรงพยาบาล ค่ายสุริยพงษ์จัดกิจกรรมอบรมเสริมสร้างทักษะชีวิต และให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ แก่นักเรียนแกนนำ ด้านความปลอดภัยตามโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูสู่ห้องเรียน โดยมีการให้ความรู้สาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยเจ็บ และทบทวนวิธีการปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ ร่วมกับการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยที่มีสิ่งแปลกปลอมติดคอ นักเรียนจะได้รับการพัฒนาศักยภาพมีความชำนาญในการช่วยเหลือตนเองหรือคนรอบข้าง เมื่อเกิดอุบัติเหตุจริง จะสามารถช่วยเหลือกันเบื้องต้นได้ทันท่วงที ก่อนนำส่งโรงพยาบาล เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตแก่ผู้ป่วย และผู้ได้รับบาดเจ็บให้ได้มากที่สุด
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะ ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมคะศิลปศาสตร์ชาติไทยวันเสาร์นี้เพราะชีวิตคือเกมสมุดดำ ขออภัยค่ะสมุดไทยดำที่เคยเป็นสมบัติของคุณเมคามีอะไรซ่อนอยู่และจะไขปริศนาพระสมเด็จประจำตระกูลได้หรือไม่และเฮียชัยจะใช้วิธีไหนแก้เผ็ดอาจารย์โจ๊กติดตามได้ในศิลปศาสตร์ชาติไทยวันเสาร์นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องห้าค่ะ รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากับดิฉันแคท อาทิติยา เบ็ญจะปักทางช่องททบห้ากดหมายเลขห้าค่ะ